ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมบุญเลิศสมนิยามนะครับ นักศึกษามหาลัยชีวิตนะครับ สังกัดสรชสันกำแพงครับผม โครงงานของผมนะครับ ก็คือโกโก้อารมณ์ดีนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับปลูกโกโก้ตั้งแต่ ศึกษาเรื่องของพันธุ์นะครับ จากนั้นก็ทำการเตรียมดินปลูกสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดนะครับ1 ไร่ 2 งานนะครับ เมื่อผมได้องค์ความรู้จากม.ชีวิตเนี่ยผมก็เลยเอามาทำทันทีนะครับ เรียนรู้แล้วก็เอาความรู้นั้น อาจารย์ก็ท้าทายว่า ถ้าคุณอยากจะปลูกโกโก้ก็เชิญมาทำเต็มที่ ผมก็เลยจัดการนะครับพี่น้องครับ อันนี้1 ปีกับ 1 เดือนนะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อาจารย์ก็ท้าทายผมว่าถ้าคุณอยากจะปลูกโกโก้ ผมก็ ปลูกโกโก้ เสร็จแล้วโกโก้ก็เริ่มออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านอยากจะเรียนรู้นะครับในการที่จะ ทำโครงงานแล้วก็มีอาชีพต้องมาเรียนที่ม.ชีวิตนะครับ อยากจะทำอะไรก็ทำสิ่งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผลผลิตก็เริ่มออกมา และผมเชื่อว่าปีหนึ่ง คุณจะได้อย่างนี้นะครับ พอขึ้นปี2ก็มาสู่กระบวนการหมักนะครับ แล้วก็ขายเป็นเมล็ดแห้ง ปีที่3เนี่ยผมจะมีร้านแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของโกโก้ออกมาเลยนะครับ พี่น้องครับ มาเรียนที่ม.ชีวิตท่านได้ความคิดและนำไปลงมือทำและท่านจะสำเร็จแน่นอน สวัสดีครับ
สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน สถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่จัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานที่นักศึกษากำหนดขึ้นตามความต้องการของตนเอง เรียนผ่านการปฏิบัติจริง ง่าย สนุก และสอดคล้องกับวิถีชีวิต มีรายได้ระหว่างเรียนจากโครงงาน เป็นเจ้าของกิจการ จบแล้วได้ปริญญา มีอาชีพที่มั่นคง พึ่งตนเองและอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุข เหมาะกับคนหนุ่มสาว นักการเมืองท้องถิ่น เกษตรกร ผู้ประกอบการรายย่อย และผู้สนใจทั่วไปที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือ ปวช ที่ต้องการทางเลือกใหม่ให้แก่ชีวิต
จนได้ไปยืมไป
เปิดรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาชีวิตและประกอบการชุมชน หลักสูตร 4 ปี สามารถเรียนจบได้ภายใน 3 ปี สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์สามารถเทียบโอนได้ และอาจจบการศึกษาก่อน 3 ปี เรียนสัปดาห์ละ 2 วัน ตามที่นักศึกษาตกลงกัน ไม่ต้องทิ้งอาชีพและครอบครัว
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ณ สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน หรือณศูนย์การเรียนรู้ประกอบการชุมชนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดของท่าน
ติดต่อสอบถามข้อมูลหรือสมัครได้ที่ สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน หรือมหาวิทยาลัยชีวิต เลขที่ 13/2 หมู่ 1 ตำบลบางคนที อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม 034-757-453 ต่อ 144 หรือ 090-265-4593 ดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.life.ac.th.
ด้วยมอชีวิต